บัวหิมะพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ครับ เป็นที่ต้องการของตลาด นี่ฮะ หน่อพันธุ์บัวหิมะอันนี้หัวบัวหิมะนะครับ หน่อพันธุ์บัวหิมะจะเป็นแบบนี้ครับ ปลูกง่ายโตไว ที่สำคัญปลูกปีนี้ ปีหน้าไม่ต้องซื้อเชื้อพันธุ์แล้วนะครับ ไม่ต้องซื้อหน่อพันธุ์เพิ่ม ใช้ตัวเดิมได้เลยครับเดี๋ยวผมจะพามาดูต้นนี่ครับต้น เลยเข้ามาเลย นี่ฮะต้นหน่อพันธุ์บัวหิมะนะครับที่ผมปลูกไว้ เดือนครึ่งถึงสองเดือนแล้วนะครับนี่ครับ ดูต้นมันฮะ ลักษณะต้นเป็นแบบนี้นะครับ นี่เป็นหัวบัวหิมะ นะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีปลูกกันนะครับ วิธีปลูก บัวหิมะนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ขุดหลุมไว้แล้ว แบบนี้นะครับ หนึ่งเง่าใส่ไปเลยนะครับใส่ไปเลย ถ้ามันใหญ่แบบนี้นะครับ แล้วก็หักครึ่งเลยหักแบ่งเลยแบบนี้ครับ นะ หลุมละอัน หลุมละอันนะครับ ขุดหลุมลึกประมาณนี้นะครับ ใส่ไปเลยครับ ถ้ามันมีเล็กๆ เล็กๆแบบนี้ก็ใส่ไปสองอันก็ได้ฮะ ใส่ไปสองอันก็ได้นะ ใส่ไปสองอันนี่นะครับ ปลูกง่ายครับ ขุดดินถมเลยครับ ดินถมเลยครับโกยดิน โกยดินทับไว้ โกยดินทับไว้ โกยดินทับไว้แบบนี้นะครับ รอมันงอกประมาณ ยาวประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร เราก็มาโกยดินทับ เมื่อโกยดินทับเสร็จ ก็ใส่ปุ๋ยเข้าไปครับ ปุ๋ยสิบห้า สิบห้า หนึ่งรอบ เมื่ออายุประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนให้ใส่ปุ๋ย สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด อีกรอบนะครับ บัวหิมะจะได้หัวใหญ่ และหวาน ให้สังเกตดูจะเริ่มมีดอกนะครับเมื่อ แปดถึงเก้า เดือนดอกจะเริ่มเหี่ยว ต้นจะเริ่มแห้ง ตอนนั้นพร้อมเก็บผลผลิตแล้วครับ ปลูกง่ายโตไวครับรีบปลูกตอนนี้เลยนะครับ ท่านที่จะปลูก เริ่มปลูกได้ตั้งแต่เดือนธันวามกราไปนะครับ จะเก็บได้อีกทีก็ประมาณเดือนตุลาพฤศจิกายนนะครับปลูกปีนี้ปีหน้าไม่ต้องซื้อหน่อพันธุ์ไปปลูกแล้วนะครับมันจะใช้หน่อพันธุ์เดิมจากต้นได้เลยครับ ลงทุนครั้งเดียว ได้ผลผลิตสูงได้หน่อพันธุ์เพิ่ม